บ้านเมืองแปงเป็นหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา ประชากรในหมู่บ้านมีอาชีพทำไร่ทำนาปลูกกระเทียมถั่วเหลืองและหาของป่าดำรงชีพชาวบ้านเมืองแปงต่างหาอยู่หากินอย่างสงบสุขในดงดอยอันเป็นที่อยู่ของตนเรื่อยมา แต่แล้ววันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นกับคนในหมู่บ้าน นายจายคงกับเมียชื่อนางหลาวได้พากันออกไปหาเก็บเห็ดป่าในเวลาเช้าตรู่ คนทั้งสองต่างถือตะกร้าคนละใบและมีดปลายแหลมคนละเล่มก้มๆเงยๆเก็บเห็ดป่าซึ่งกำลังงอกบานอยู่ตามพื้นดิน ขณะที่กำลังเก็บกันเพลินๆอยู่นั้นพลันนายจายคงก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะได้ยินเสียงนางหลาวซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่เท่าไหร่หวีดร้องขึ้นสุดเสียง เมื่อหันขวับไปดูก็ได้เห็นภาพที่น่าสยองนั่นคือเห็นเสือโคร่งตัวหนึ่งกำลังคาบคอนางหลาวและลากหายลับเข้าไปในดงไม้ นายจายคงตกตะลึงใจหายทำอะไรไม่ถูกอยู่อึดใจหนึ่งพอได้สติก็ตะโกนลั่นร้องเรียกว่า หลาวหลาว แต่ไม่กล้าตามไปเพราะเสือตัวนั้นใหญ่และตัวเองมีเพียงมีดสั้นเพียงเล่มเดียวสู้เสือไม่ได้ จึงตัดสินใจวิ่งกลับเข้าหมู่บ้านแจ้งให้เพื่อนบ้านได้รับรู้ ช่วยด้วยช่วยด้วยเสือเสือคาบนางหลาวเมียของเฮาไปแล้ว เสียงตะโกนอันตื่นตระหนกของนายจายคงดังลั่นชาวบ้านเมืองแปงพอได้ยินก็แตกตื่นมารุมล้อมซักถามครั้นพอรับรู้เหตุการณ์ร้ายพวกผู้ชายหกเจ็ดคนนำโดยหัวหน้าบ้านก็คว้าปืนวิ่งตามนายจายคงขึ้นไปบนดอยอันเป็นจุดเกิดเหตุ เมื่อไปถึงก็ได้เห็นตะกร้าของนางหลาวล้มคว่ำเห็ดกระจายเกลื่อนมีดแหลมหล่นวางอยู่มีรอยเสือลากนางหลาวหายเข้าไปในดงอย่างชัดเจน ทันทีที่เห็นทุกคนต่างใจหายคิดรู้อยู่ในใจว่าคงไม่รอดแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ยังคงติดตามกันไปยิงปืนบ้างตะโกนร้องบ้างจนเสียงลั่นระงมดงเพื่อข่มขู่เสือ ตามกันตั้งแต่เช้าจนเกือบเที่ยงวันจึงได้พบร่างของนางหลาวที่น่าสงสารถูกเสือคาบลากมากัดกินอยู่หลังโขดหินใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ นายจายคงพอเห็นร่างเมียก็ผวาเข้าไปหาแล้วร้องไห้โฮพลางคร่ำครวญ โธ่หลาว หลาวเอ๋ย ทำไมเคราะห์ร้ายอย่างนี้ทำไม ทำไมมันจึงไม่กัดกินข้าแทน ลุงสางปันหัวหน้าบ้านเห็นแล้วก็สลดใจพูดปลอบโยนว่า ใจคงเอ้ย นางเหลามันไม่ฝืนแล้วตัดใจเถอะเถอะตั้งสติให้ดีแล้วมาหาทางหาวิธีช่วยกันปราบเสือ เมื่อสามสี่วันมานี่ข้าได้ไปห้วยปูลิงได้ยินคนที่นั่นเขาลือกันว่ามีเสือกินคนอาละวาดอยู่ มันกินคนไปสองคนก็ไม่คิดว่ามันจะข้ามดอยมายังเมืองแปงบ้านของเฮา มันมันต้องเป็นเสือตัวเดียวกันแน่เราต้องรีบปราบมันปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวมันหิวต้องหวนกลับมาล่าเหยื่ออีกยิ่งมันได้กินคนเข้าไปมากเท่าไรอาถรรพ์ของมันก็จะยิ่งร้าย มันมันจะกลายเป็นเสือสมิง ใช่แล้วลุงสางปัน รีบหาทางจัดการมันเถอะขืนชักช้าต้องมีคนตกเป็นเหยื่อของมันอีกแน่นอน ตาหนานหุงชาวบ้านที่ตามมาด้วยพูดด้วยความวิตกกังวลลุงสางปันจึงพูดกับนายจายคงขึ้นอีกว่า จายคงธรรมชาติของเสือพอมันฆ่าเหยื่อแล้วหากยังกินไม่หมดมันจะต้องย้อนกลับมาอีกในตอนกลางคืน เมื่อเขาต้องการจะกำจัดมันเขาจะต้องซุ่มอยู่บริเวณนี้จึงจะยิงมันได้ สูจะยอมให้พวกเขาใช้ศพของนางเหลาเป็นเหยื่อล่อเจ้าเสือตัวนั้นไหม นายใจคงสะอื้นในอกคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตัดใจตอบว่า ได้ลุงสางปันเขายอมให้นางเหลานอนอยู่ที่นี่คืนหนึ่งก็ได้ผลจากคืนนี้เขาจะขอให้เผา เขาเวทนาเมียของเฮาแต่ตอนนั่งห้างซุ่มยิงเสือขอให้เฮาอยู่ด้วยนะเขาจะแก้แค้นให้เมียเฮา ได้ได้ ใจคงสูกับข้านั่งห้างด้วยกันคนที่เหลือให้กลับเข้าไปในหมู่บ้านพรุ่งนี้เช้าค่อยมาช่วยกันเผาศพนางเหลา เมื่อตกลงกันได้แล้วชาวบ้านที่มาด้วยก็ช่วยกันขัดห้างบนต้นมะเดื่อทำบังไพรรอบด้านพอเสร็จแล้วก็พากันกลับไปคอยในหมู่บ้านปล่อยให้ลุงสางปันและนายจ่ายคงขึ้นไปนั่งบนห้างคอยซุ่มยิงเสือ เวลาค่อยๆผ่านพ้นไปจนถึงประมาณสองทุ่มแสงจันทร์สาดส่องลอดลงมาจากยอดไม้ทำให้แลเห็นศพของนางเหลาซึ่งนอนกองอยู่กับพื้นได้อย่างชัดเจน ลุงสางปันขนลุกแล้วขนลุกอีกดวงตาจ้องลงไปยังซากศพของนางเหลาพลางพูดเบาๆขึ้นว่า เหลาเอ้ยเหลา หากวิญญาณของสูยังอยู่บริเวณนี้ก็จงช่วยคุ้มครองเฮาสองคนด้วยนะเฮาจะแก้แค้นให้ พูดบอกผีนางหลาวแล้วก็ถือปืนนั่งคอยให้เจ้าเสือกินคนตัวนั้นปรากฏตัวออกมาเขาเฝ้ารอคอยกันจนเมื่อยคอยแล้วคอยหายเจ้าเสือกินคนนั่นคล้ายจะเป็นนกรู้ มันไม่โผล่ออกมาให้เห็นเลย จนเวลาล่วงไปเกือบสี่ทุ่มป่ารอบตัวเงียบสงัดวังเวง ทั้งลุงสางปันและนายจายคงต่างเริ่มโงกง่วงไปตามๆกัน แต่แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงที่ผิดปกติดังแว่วมาจากในป่าเป็นเสียงคนพูดเอะอะฟังไม่ได้สับอึดใจต่อมาก็มีแสงคบไฟดวงหนึ่งลุกโพลงโพลงโผล่ออกมาจากแนวไม้และมีเสียงตะโกนร้องเรียกใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ลุงสางปัน ลุงสางปัน จ่ายของ จ่ายของ คนที่เรียกคือคนที่ถือคบไฟซึ่งเดินนำหน้าส่วนอีกสองคนที่ตามมานั้นนิ่งเงียบไม่ได้พูดว่าอะไร คนลึกลับสามคนนั้นหยุดอยู่ใกล้ๆศพของนางหลาวเสียงก็ฟังดูคุ้นๆคลับคล้ายคลับคลาแต่มองไม่เห็นถนัดเพราะแสงคบไฟชูขึ้นสูงเหนือหัวทำให้ใบหน้าดูมืดดำลุงสางปันระแวงจึงร้องถามลงไปด้วยความสงสัยว่า นั่นใครมาทำไมกันแล้วรู้ได้อย่างไรว่าข้ากับจ่ายคงอยู่ที่นี่ ลุงสางปันจำเฮาไม่ได้เหรอเฮาคือหนานฮุงไงล่ะ เสียงคนที่ถือคบเพลิงร้องตอบมา เอ๊ะหนานฮุงเหรอพวกสูมาทำไมดึกดึกดื่นดื่นก็รู้อยู่ว่าข้ากำลังจะซุ่มยิงเสือ ลุงสางปันย้อนถาม ก็รู้อยู่แต่ต้องมาเพราะเกิดเรื่องร้ายเจ้าเสือกินคนนั่นมันเข้าไปในหมู่บ้านมันกัดเมียของลุงอาการเป็นตายเท่ากันพวกชาวบ้านให้หมู่เฮามาตามลุงสางปันรีบกลับบ้านเถอะไป ไปเร็วๆสิ้นเสียงพูดบอกของตาหนานหุงลุงสางปันสะดุ้งเฮือกใจหายวาบปืนแทบจะหลุดร่วงจากมือแกอุทานขึ้นว่า หา เสือเข้าบ้านข้าเหรอ มันกัดเมียข้าเหรอคุณพระช่วย ส่วนนายใจคงซึ่งนั่งอยู่ข้างๆก็ผวาพูดขึ้นบ้างว่า แย่แล้วทำไงดีลุงสางปัน ลุงสางปันละล้าละลังทำอะไรไม่ถูกแต่ในที่สุดด้วยความตกใจและเป็นห่วงเมียแกจึงร้องขึ้นว่า ไปข้าจะลงไปเดี๋ยวนี้เร็วใจคงกลับบ้านกันเถอะ บอกแล้วก็ขยับจะลุกและจะปีนลงจากห้างแต่ยังไม่ทันที่จะได้ลงพลันสิ่งพิศวงลี้ลับก็เกิดขึ้นมีเสียงผู้หญิงหวีดร้องกรีดกรีดดังโหยหวนทั้งลุงสางปันและนายจายคงมองลงไปได้เห็นซากศพของนางหลาวลุกขึ้นโบกมือคล้ายห้ามพลางร้องว่า อย่า อย่าเชื่อมันเป็นเสือสมิงแปลงมามันไม่ใช่คนมันเป็นเสือสมิง ผีนางหลาวร้องบอกแล้วก็ทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นตามเดิมแต่ยังคงโบกมือไหวๆอยู่ไปมาท่ามกลางแสงจันทร์สลัว เอ๊ะอะไรกันนี่ นางหลาว ผีนางหลาวลุกได้ ลุงสางปันร้องเสียงหลงด้วยความสะพรึงกลัว แล้วในบัดดลนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นซ้ำซ้อนอีกเพราะจู่ๆคบเพลิงที่คนซึ่งอ้างว่าเป็นตาหนานหุงถืออยู่นั้นก็พลันดับวับร่างเงาตะคุ่มของคนสามคนใต้ต้นมะเดื่อหายไปกลับกลายเป็นเสือลายพาดกลอนตัวมหึมายืนแหงนหน้าแยกเขี้ยวอยู่แทนพลางคำรามร้องดวงตาทั้งคู่เขียวปัด เสือเสือสมิงจริงๆด้วยมันแปลงมา นายใจคงอุทานแล้วประทับปืนยิงลงไปอย่างลนลาน เสียงปืนดังสนั่นจนหูดับตามด้วยเสียงปืนของลุงสางปันที่ยิงตามเสือสมิงเจ้าเล่ห์กระโจนวูบหายเข้าไปในดงไม้มืดอย่างรวดเร็วมีเพียงเสียงคำรามที่ดังแว่วมายังดุร้ายท่ามกลางดงดอยที่อย่าเยือกเย็น เกือบไปแล้วหากผีนางเหลาไม่ช่วยเขาคงเป็นเหยื่อเจ้าสมิงนั่นไปแล้วละเหลาเอ้ยขอบคุณนะขอบคุณที่ช่วยลุงไปดีเถอะอย่าห่วงเลย ลุงสางปันพูดพลางตัวสั่นสะท้านในใจคงก็เช่นกันนั่งขนลุกขนพองอยู่บนห้างตลอดทั้งคืน พอฟ้าสางตะวันส่องแสงพวกชาวบ้านผู้ชายหลายคนพร้อมกับตาหนานหุงก็พากันกลับมายังจุดเกิดเหตุเมื่อรับรู้เรื่องราวของสมิงเจ้าเล่ห์ก็พากันตกใจสะดุ้งกลัว ตาหนานหุงพูดขึ้นว่า โอ้มันแปลงเป็นเฮาได้ยังไงมันหูชื่อเฮาได้ยังไงนี่ มันก็คงจะหมอบแอบสังเกตอยู่ในพุ่มไม้แถวนี้แหละมันเป็นเสือสมิงแปลงตัวเป็นคนได้ปืนก็ยิงมันไม่เข้าหมู่เฮาคงลำบากกันแล้วละ ลุงสางปันบอกชาวบ้านด้วยความหนักอกหนักใจแล้วช่วยกันหาฟืนแห้งมาเผาร่างของนางหลาวจนมอดไหม้ขุดหลุมฝังกระดูกไว้ที่โคนต้นมะเดื่อ จากนั้นพากันคืนกลับเข้าหมู่บ้านแจ้งข่าวเรื่องสมิงร้ายที่ยังลอยนวลอยู่ให้ชาวบ้านได้รู้ อย่าเพิ่งขึ้นดอยกันนะ ป่ารอบหมู่บ้านก็อย่าไว้ใจ กลางค่ำกลางคืน หากไม่จำเป็น อย่าลงจากเรือนเป็นอันขาด ลุงสางปั่นกำชับลูกบ้านให้ต่างระมัดระวังตัว แต่แต่ก็ไม่เป็นผล อีกห้าวันต่อมาเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้นซ้ำอีก เป็นหนที่สอง ตอนบ่ายสี่โมงเย็นกลางวันแสกๆ ขณะที่เด็กเลี้ยงควายในหมู่บ้านสามคน พาควายไปกินน้ำที่ลำห้วยใกล้ๆหมู่บ้าน จู่ๆ เจ้าเสือกินคนนั่นก็กระโจนออกมาจากหลังพุ่มไม้ คาบเอาเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งไปต่อหน้าต่อตาของเพื่อนๆ ที่ต่างพากันตกตะลึง เด็กที่รอดชีวิตรีบพากันวิ่งกลับเข้าหมู่บ้าน ตะโกนลั่นด้วยความกลัวสุดขีดว่า เสือ เสือคาบใจอูไปแล้ว เสือคาบใจอูไปแล้ว ลุงสางปันและลูกบ้านขวาอาวุธวิ่งตามกันไปช่วยเหลือค้นหา แต่ก็ไม่เจอ พอฟ้ามืดลง ต่างรีบพากันกลับเข้าหมู่บ้าน ไม่กล้าตามต่อไป เพราะรู้ว่าตอนกลางคืนอาถรรพ์สมิงมันจะเพิ่มมากขึ้น คนที่ติดตามจะตกเป็นเหยื่อรายที่สามของมัน พรุ่งนี้ฝาแจ้ง ค่อยออกตามกันใหม่ อดใจรอกันหน่อยเถอะ ลุงสางปันปลอบโยนพ่อแม่ของเด็กชายเคราะห์ร้ายและชาวบ้าน อานุภาพของเจ้าสมิงกินคนสร้างความตื่นตระหนกและสะพรึงกลัวให้กับชาวบ้านเมืองแปงทุกๆคน ครั้นพอรุ่งเช้าพวกผู้ชายก็ถืออาวุธออกติดตามกันอีก แต่ตามกันทั้งวันก็ไม่พบเจอ ชาวบ้านเมืองแปงทุกคนจึงต่างเศร้าหมองครองทุกข์ กลัวว่าเจ้าสมิงร้ายตนนั้นจะมาล่าเหยื่อเอาคนในหมู่บ้านไปกินอีกเป็นรายที่สาม จึงไม่มีใครในหมู่บ้านออกไปนอกเขตหมู่บ้านกันเลย ต่างระวังตัวกันอยู่ตลอดเวลา พอค่ำมืดก็ปิดประตูหน้าต่าง ไม่มีใครกล้าลงจากเรือน แต่แล้วก็ไม่พ้น มีคนโชคร้ายตกเป็นเหยื่อของมันอีกจนได้ คนคนนั้นไม่ใช่ใคร คือตาหนานหุงนั่นเอง กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่ตาหนานหุงนอนอยู่บนเรือน จู่ๆก็มีเสียงเรียกอย่างร้อนรน ดังมาว่า ตาหนานหุง เร็วเข้า เร็ว เสือสมิงเข้าบ้านลุงสางปันแล้ว มันคาบแกเข้าไปในป่า ไปช่วยกันเร็ว คนในหมู่บ้านเฮาก็กำลังจะพากันออกตาม ตาหนานหุงพอได้ฟังก็ผวา ร้องถามว่า นั่นใคร นั่นใคร เฮาเอง เฮาจ่ายของ มีเสียงตอบมาในความมืดยังร้อนรน ตาหนานหุงผวาตกใจ ขวาปืนได้ก็เพ่นไปที่ประตูเรือนโดยไม่ทันยั้งคิด และไม่ทันจะได้ฟังเสียงร้องห้ามของเมียที่ร้องดังมาว่า อย่า อย่าเพิ่งออกไป พอตาหนานหุงเปิดประตูผุออกไปผู้ชายคนที่บอกว่าตัวเองเป็นจายคงก็กลายร่างเป็นเสือทำท่าจะพุ่งเข้าขย่ำตาหนานหุงถอยหลังกรูดยกปืนประทับบ่าแล้วยิงสวนในระยะเผาขนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว แต่คุณพระช่วยเจ้าสมิงนั่นมันไม่เป็นอะไรมันผงะไปนิดเดียวเพราะแรงปะทะของกระสุนปืนแต่มันก็พุ่งสวนเข้ามาหาอีกขย่ำตาหนานหุงแล้วคาบกระโจนลงเรือนหายไปในชั่วพริบตา เมียของตาหนานหุงร้องหวีดเสียงก้องสะท้อนไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างผวาลุกขึ้นแต่ก็ช้าไปเจ้าเสือสมิงนั่นคาบตาหนานหุงเข้าไปในดงเสียแล้วตอนกลางคืนอย่างนี้ไม่มีใครกล้าตามเพราะเกรงอาถรรพ์ของเสือสมิง รุ่งเช้าคนที่ไปดูเหตุการณ์ได้เห็นขนเสือกระจุกหนึ่งคงจะเป็นขนที่บริเวณคางหรือแก้มเสือหลุดร่วงอยู่ด้วยแรงกระสุนปืนของตาหนานหุงแต่กระสุนทำอะไรมันไม่ได้หนังของมันเหนียวยิงไม่เข้าแค่ขนหลุดร่วงเท่านั้น ลุงสางปันจึงเก็บขนของเจ้าสมิงร้ายตนนั้นไว้ด้วยความแค้นและความกลัวพากันออกติดตามหาซากของตาหนานหุงกันทั้งวันก็ไม่พบเจอจึงกลับเข้าหมู่บ้านด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนใจ หากปราบมันไม่ได้หมู่เฮาคงตกเป็นเหยื่อของมันหมดหมู่บ้านแน่ ลุงสางปันและชาวบ้านต่างพากันกอดเข่าเจ้าจุกปรับทุกข์กันด้วยความหวาดกลัว แล้วตอนบ่ายวันนั้นก็มีกองวัวต่างขนสินค้ากองหนึ่งเดินทางลัดเลาะชายดงมาหยุดอยู่ที่ริมห้วยนายฮ้อยกองวัวต่างกองนั้นคือนายฮ้อยส่างอุ่นเปิง พอใกล้ค่ำนายฮ้อยหนุ่มกับจายโพได้เข้าไปในหมู่บ้านเห็นชาวบ้านทุกคนต่างตกอยู่ในความหวาดกลัวจึงถามขึ้นด้วยความเมตตาว่า ไม่สูงค่าท่านทั้งหลายพวกท่านมีทุกข์ร้อนอะไรกันหรือ นายฮ้อยหมู่บ้านเมืองแปงของเฮาถูกเสือสมิงตนหนึ่งรบกวนมันกินคนไปสามคนแล้วคนสุดท้ายเพิ่งตายไปเมื่อคืนนี้ยังหาศพไม่เจอเลย ลุงสางปันและชาวบ้านต่างเล่าเรื่องอาถรรพ์สมิงร้ายให้สางอุ่นเปิงได้ฟังพลางคร่ำครวญอีกว่า นายฮ้อยนายฮ้อยพอจะช่วยหมู่เฮาได้บ้างไหมหากไม่มีใครช่วยหมู่เฮาคงตกเป็นเหยื่อของมันหมดหมู่บ้านแน่นี่ก็หลายวันแล้วที่ไม่ได้ออกไปหากินไม่กล้าขึ้นดอยไม่กล้าขึ้นไร่กลัวจะตกเป็นเหยื่อของมันมันเป็นสมิงอาถรรพ์ปืนยิงมันไม่เข้าลูกปืนทำได้แค่ให้ขนของมันหลุดเฮากลัวว่ากลัวว่ามันจะกลับมาล่าเหยื่อในหมู่บ้านอีกหมู่เฮาหมดปัญญาจะป้องกันตัวแล้ว ลุงสางปั่นบอกแล้วก็ล้วงขนเสือสมิงออกมาให้สางอุ่นเปิงดูนายฮ้อยหนุ่มพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้นด้วยความเมตตาเห็นใจชาวบ้านว่า ท่านทั้งหลายอย่ากังวลทุกข์ร้อนกันนักเลยเราพอจะมีทางช่วยเหลือท่านได้ค่ำคืนวันนี้ขอให้พวกท่านจงคัดเลือกผู้ชายที่กล้าหาญสักสี่ห้าคนเตรียมปืนไปให้พร้อมเราจะทำพิธีเรียกเจ้าเสือสมิงนั่นออกมาจากดงที่มันซุ่มซ่อนอยู่เมื่อมันออกมาแล้วก็ขอให้พวกท่านจงยิงมันเสีย โอ้นายฮ้อยท่านมีมนต์เรียกเสือสมิงได้หรือ ลุงสางปั่นถามด้วยความแปลกใจ ได้เราจะใช้ขนของมันกระจุกนี้เป็นสิ่งบังคับให้มันออกมา นายฮ้อยหนุ่มตอบ นายฮ้อยแต่ปืนของหมู่เฮายิงมันไม่เข้านะมันเป็นเสือสมิงหนังเหนียว ชาวบ้านอีกคนถามขึ้นด้วยความกังวลใจ ไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นเรามีวิธีช่วยพวกท่านให้กำจัดมันได้ นายฮ้อยหนุ่มเอ่ยรับรอง ลุงสางปันและชาวบ้านได้ฟังก็เกิดกำลังใจดีใจพากันตื่นเต้นจัดคนห้าคนคือลุงสางปันเองคนหนึ่งนายจายคงคนหนึ่งและคนอื่นๆอีกสามคนเตรียมปืนเตรียมกระสุนพร้อมสะพายตามนายฮ้อยหนุ่มไปที่ริมห้วยชายดงในตอนพลบค่ำ เมื่อไปถึงนายฮ้อยหนุ่มบอกให้ก่อไฟกองใหญ่กองหนึ่งขึ้นเบื้องหน้าตอกหลักมนต์อาคมป้องกันให้ทั้งสี่ทิศและให้วางปืนห้ากระบอกเรียงกันพลางสำรวมจิตบริกรรมอาคมอันศักดิ์สิทธิ์เพ่งจ้องไปที่ปืนทุกกระบอกอธิษฐานจิตกำกับขึ้นว่า ด้วยพลังแห่งฌานอาคมของข้าพเจ้าสิ่งอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำทั้งหลายจงเสื่อมสูญไม่อาจต้านทานกระสุนปืนทั้งห้ากระบอกนี้ บริกรรมมนต์และอธิษฐานจิตแล้วก็ให้ทุกๆคนรับปืนของตนกลับไป จากนั้นนายฮ้อยหนุ่มก็โยนขนของเจ้าเสือสมิงกระจุกนั้นเข้าไปในกองไฟพลางบริกรรมอาคมเรียกผีเสือสมิงและบอกชาวบ้านเมืองแปงทั้งห้าคนว่า เตรียมปืนเถอะอีกสักครู่มันจะปรากฏตัวจงตั้งสติให้ดีแล้วกำจัดมัน ทันทีที่ขนเสือถูกไฟไหม้ก็ส่งกลิ่นเหม็นไหม้ฟุ้งไปทั่วบริเวณ ครู่เดียวเท่านั้นเสียงคำรามโฮกหึมโฮกหึมก็แว่วมาจากในดงอึดใจต่อมาร่างของเจ้าเสือสมิงกินคนก็ปรากฏให้เห็น มันพุ่งพรวดออกมาจากเงาไม้มืดแยกเขี้ยวคำรามใส่ทุกๆคนอย่างมุ่งร้ายพลางย่างเข้ามาหมายจะกระโจนเข้าขย่ำ แล้วบัดดลปืนทั้งห้ากระบอกที่ประทับรออยู่แล้วก็ดังลั่นขึ้นแทบจะพร้อมกันเจ้าสมิงหนังเหนียวกระเด็นหมุนคว้างด้วยแรงปืนแล้วทรุดฮวบดิ้นพลัดพลาดเลือดไหลทะลักออกมาจากใบหน้าและลำตัวนองแดงฉานสะท้อนกับแสงไฟอึดใจเดียวเท่านั้นก็แน่นิ่งจบสิ้นอาถรรพ์ร้ายความเป็นสมิงหนังเหนียวของมัน มันตายแล้ว มันตายแล้ว ชาวบ้านเมืองแปงทั้งห้าต่างพากันตะโกนด้วยความดีใจที่กำราบสมิงร้ายได้ ขอบคุณนายฮ้อยขอบคุณที่ช่วยเหลือหมู่เฮา นายฮ้อยหนุ่มพูดบอกขึ้นอีกว่า ท่านทั้งหลายเมื่อกำจัดมันได้แล้วก็จงเผามันทิ้งเสียอย่าได้เก็บขนเล็บเนื้อหนังของมันไว้อาถรรพ์ของมันจะได้หมดไป นายฮ้อยหนุ่มแนะนำแล้วก็ชวนจ่ายโพเดินกลับค่ายพักแรมของตนเพื่อพักผ่อนหลับนอน ส่วนที่บ้านเมืองแปงกลางหุบเขาชาวบ้านทั้งหลายพอรู้ว่าเสือสมิงหนังเหนียวตัวนั้นตายแล้วก็พากันตื่นเต้นดีใจชัยโยโห่ร้องอุ้มลูกจูงหลานพากันออกไปมุงดูแล้วช่วยกันหาฟืนโยนเข้าทับถมจุดไฟเผาซากของเจ้าสมิงกินคนจนมอดไหม้ไปหมดสิ้นภายในคืนนั้นนั่นเอง รุ่งเช้าวันต่อมาชาวบ้านเมืองแปงพากันตื่นแต่เช้าพากันมาขอบคุณนายฮ้อยหนุ่มสางอุ่นเปิงด้วยความซาบซึ้งใจใครมีของฝากเป็นน้ำผึ้งข้าวสารกระเทียมแห้งตามแต่จะพอมีก็นำมามอบให้ นายฮ้อยหนุ่มรับไว้เพื่อไม่ให้พวกเขาเสียน้ำใจรับแล้วก็เคลื่อนกองวัวต่างเดินทางต่อไปในดงดอยมุ่งหน้ากลับคืนสู่เมืองแม่ฮ่องสอนบ้านเกิดเมืองนอนของตน ส่วนความลี้ลับของอาถรรพ์สมิงหนังเหนียวกินคนตัวนั้นชาวบ้านเมืองแปงกลางหุบเขาก็ยังคงจดจำและเล่าขานสืบต่อกันเรื่อย มา